มันมักจะมีหนังสือ How to ที่บอกว่าถ้าอยากจะทำอะไรให้สำเร็จให้เราบอกเป้าหมายเราให้คนอื่นรู้
อืม
แต่บางคนรู้สึกว่าไอ้การบอกเป้าหมายกับคนอื่น มันคือการคอมมิต มันคือการสร้างสัญญา
อืม
มันคือการกดดันตัวเองแบบนึงนะ
การที่เรา copy หรือเอาวิธีของคนอื่นมาใช้อะมันไม่ใช่ว่าจะได้ผลดีเสมอไปลองทำสิ่งที่ยากดูบ้างหรือว่าลองทำสิ่งใหม่ดูบ้างพยายามออกจากกรอบเดิมๆของตัวเองดูบ้างหัดมีความยืดหยุ่น
ถ้าเรารู้ได้มันก็ดี เพราะถ้าเราไม่รู้เราก็จะเสียเวลาไปกับการเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น แล้วมัน suffer นะ
อืม
หรือว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตผิดวะครับ สวัสดีครับ และก็นี่ก็เป็นเทปที่สองนะครับ ที่เราได้คุยกัน มานั่งคุยกันอีกรอบนึงนะครับ
อือฮึ
ก็วันนี้อยู่กับพี่ณัฐ แล้วก็
พี่แม็ก
ก็มาคุยกันต่อครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือเราจบด้วยประโยคที่คำว่า know yourself นะ know yourself ก็คือการรู้จักตัวเองนะครับ
อือฮึ
คำถามก็คือการเราจะรู้จักตัวเองไปเพื่ออะไร คิดว่ารู้จักเพื่ออะไรฮะ
ก็จะได้เหมือนกับหาแนวทางของตัวเองถูกป่ะคือจริงๆแล้วอะหลายๆคนเหมือนกับก็ได้รับข้อมูลมาว่าการที่จะเป็นคนที่ดีต้องทำอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วอะมันไม่ได้มีแบบฉบับตายตัวเนาะเหมือนกับที่พี่เคยพูดไปครั้งที่แล้วว่ามันไม่ได้บอกว่าถ้าเราต้องการจะเป็นแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วคุณจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่ตามนี้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในจุดที่คนหลายๆคนยกย่องว่าประสบความสำเร็จเขาก็ไม่ได้มีแบบฉบับตายตัวว่าเขาทำยังไงถูกไหม
อืม อืม อือหือ การที่เรารู้จักตัวเองก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะพัฒนาตัวเอง
อือฮึ
การพัฒนาตัวเองเนี่ยก็จะนำไปสู่การ ถ้าจะพูดในแง่ที่มันดูเครียดๆหน่อยก็คือการแก้ไขปัญหา
อือฮึ
ที่เราต้องเจอ
อืม
หรือเพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าได้โดยมีความทุกข์น้อยๆ ใช่ไหม เพราะว่าเออน่าน่าจะอยากทุกข์น้อยๆเนาะ
อ่า อ่าอ่า
แต่ปัญหาก็คือวันนี้ทุกวันนี้ข้อมูลมันเยอะไปหมดเลย จนทำให้เรารู้สึกว่าสับสน แล้วบางครั้งเนี่ยก็เห็นคนนั้นคนนี้ประสบความสำเร็จก็อยากจะเอาเทมเพลต
อืมอืม
เอามาใส่กับตัวเรา ทั้งที่เราอย่างที่บอกว่าเรารู้ตัวเองหรือเปล่า
อืม อืม
มันมักจะมีหนังสือ How to ที่บอกว่า เฮ้ย ถ้าอยากจะทำอะไรให้สำเร็จให้เราบอกเป้าหมายเราให้คนอื่นรู้
อืม
เคยได้ยินปะ
อืมอืมอืม
เออ เช่นบอกว่าอยากลดน้ำหนักให้ได้ สิบกิโล
อืม
เพชรจะต้องบอกแม็ก แม็ก เพชรจะลดน้ำหนักให้ได้ สิบกิโลนะ คอยดูให้ดีละกัน
อ่า
อ่ะ เราไม่ใช่คนที่ชอบไปบอกว่าเราอยากจะทำอะไร
อืมอืมอืม
คือถ้าใครอย่างอย่างแม็กก็จะรู้ว่าเวลาไปเขียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่แรกๆเลยอะ
อืม
รู้วิธีนึงก็คือส่งเขาลงพิมพ์แล้วถึงจะบอก
อืมอืมอืมคือไม่เคยรู้เลยว่าแบบว่าพี่ณัฐทำเสร็จแล้วซึ่งแบบถ้าเกิดจะเสริมจากสิ่งที่พี่ณัฐพูดอ่ะก็ความหมายของพี่ณัฐก็คือการที่เหมือนกับใครสักคนหนึ่งมาบอกเราอย่างอันเนี้ยหนังสือ How to บอกเราถูกป่ะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะทำอะไรให้เราบอกคนอื่น
เออ
แต่เราไม่ได้คิดเลยว่าเฮ้ยแล้วมันเข้ากับตัวเราหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วอะเราอาจจะไม่เหมาะกับวิธีนี้ก็ได้คือมันไม่ได้แปลว่า
อืม อืม
สิ่งที่เขาพูดมันจะเป็นจริงเสมอ สิ่งสำคัญคือเราต้องเอามาคิดก่อนถูกป่ะว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดเอาสิ่งเนี้ยมาใช้กับตัวเรา แล้วมันจะเกิดผลดีหรือผลเสียมากกว่ากัน มันคือประเด็นที่จะพูดวันนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่คือต้องการจะบอกว่าการรู้ตัวเองอ่ะมันค่อนข้างจะลึกนะ
อ่า
ความหมายก็คือถ้าเรารู้ได้มันก็ดี
อืม
เพราะถ้าเราไม่รู้แล้วเราก็จะเสียเวลาไปกับการเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น แล้วมัน suffer นะ
อืมอืมอืม
มันทุกข์ทรมานมากเลย
ใช่
ถ้าเป็นแม็กนี่แม็กบอกเป้าหมายให้ใครรู้ปะ
ไม่
เห็นไหมคือ
เออ
คือสุดท้ายแล้วเราก็แอบเข้าข้างตัวเองอะนะว่าเราทั้งคู่ก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะพอไปอ่านหนังสือพวกนั้นเรายังรู้สึกแบบหรือว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตผิดวะ
อืม แต่ในความเป็นจริงแล้วอะคือมันไม่ใช่ว่าเราไม่เอาอะไรเลยนะ คือบางคนก็อาจจะมองพวกเราขวางโลกหรือเปล่าเขาบอกมาสิบอย่างไม่ทำสิบอย่างมันก็ไม่ใช่เนาะแต่เราอะจะพยายามเลือกเฉพาะสิ่งที่เหมือนเราคิดกันมาแล้วว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันเข้ากับตัวเรา
เออ อืม อืม
ซึ่งไม่ได้บอกนะว่าถ้าสมมติว่าเราสิ่งที่เราไม่ได้เลือกเป็นสิ่งที่ผิด
อืม
แต่มันแค่มันเข้ากับตัวเราหรือว่ามันเหมือนกับเราเอาไปใช้ได้จริงๆดังนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะให้น้องฟังแล้วก็คิดต่อ
อืม
ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อ อันนี้คือประเด็นสำคัญมากๆที่จริงๆมันจะต้องเรียนรู้กันแหละ ถูกไหม
อืมคือไม่ใช่ว่าการแบบว่าบอกเป้าหมายคนอื่น หรือการไม่บอกเป้าหมายคนอื่นอันไหนถูกหรือผิด
อืม
แต่สิ่งที่ต้องการจะบอกให้ฟังในวันนี้คือยูเองก็ประสบความสำเร็จได้อะถึงแม้ยูจะบอกหรือไม่บอก
อืม ถูกต้อง
มันไม่ใช่แบบ indicator สำคัญเพราะมันยัง่มีอะไรมากมายกว่านั้นอีก
ใช
เช่น การตรงต่อเวลา
อืม
ซึ่งถามว่าตรงต่อเวลาไหม ตอบเลยว่าไม่ เพราะเป็นคน <laughs> เป็นคนดองงานเก่งมากเออเป็นคนดองงานเก่ง
อืม
แต่คำถามก็คือ ถ้าเกิดเราเป็นคนแค่สักแต่ว่า โอเค เอามาใช้โดยที่ไม่จริงใจกับตัวเองอะเหมือนบอกว่าส่งหนังสือเข้าโรงพิมพ์ในเดือนกันยายน
อืม อืม
พี่บอกว่าพี่ก็ส่ง แต่ว่าหนังสือพี่ไม่มีคุณภาพเลย
อืม
เฮ้ยแบบแย่มากอะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูก
อืม
แต่ก็ส่งงานทัน
เนี่ยพอเราฟังพี่ณัฐพูดมันก็จะลงลึกลงไปอีกถูกปะว่าคำว่าตรงต่อเวลามันก็จะมีเหมือนกับกรอบที่เล็กหรือกรอบที่ใหญ่เราก็ต้องตีความดีๆเช่นคำว่าตรงต่อเวลาคือมาถึงที่จุดนัดหมายทุกวันเวลาแปด
อืม
แปดโมงเช้าอันนี้เรียกตรงต่อเวลาเหมือนกันหรือว่าการทำงานเสร็จโดยมีสโคปงานสามเดือนแล้วเราทำเสร็จทันก็เรียกว่าตรงต่อเวลาเหมือนกันหรือว่าการที่เราบอกว่าเรามีวินัยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีวินัยตลอดเวลาขนาดนั้น
อืม อืม อืม
มันเราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าสถานการณ์ไหนเราควรจะมีวินัยเช่นบางคนอ่ะเป็นคนไม่เคยพับผ้าห่มเลยอันนี้พี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆไม่เคยพับเลยแล้วบอกว่าวันหนึ่งฉันจะมีวินัยกับตัวเองแล้วคือฉันจะพับผ้าห่มทุกวันแต่คือตัวเองไม่เคยพับผ้าห่มมาเลยอะแล้วอยู่ดีต้องมาพับทุกวันมันไม่เคยฝึกมาก่อนแล้วมันก็ต้องมาเหมือนกับพอเราไม่ได้พับเราก็โกรธตัวเองเราก็โทษตัวเองว่าแบบทำไมฉันเป็นคนที่แบบห่วยขนาดนี้วะทั้งที่จริงเราไม่เคยฝึกในเรื่องนี้มาเลยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญถูกป่ะที่เราจะต้องฝึกตัวเองในการที่จะทำอะไรบางอย่างไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะกระโดดไปเลยเหมือนคนบางคนไม่เคยอ่านหนังสือเลยแต่อยู่ดีอยากจะอ่านวันหนึ่งสิบบทหรืออ่านวันหนึ่งสิบชั่วโมงมันทำไม่ได้หรอกถูกไหม
อืม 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 อันนี้มันอยู่ในหนังสือเรื่อง Make Your Bed หนังสือที่มีสิบข้อข้อแรกก็คือให้พับผ้าห่ม
อืม อื
จริงเหรอวะ คนประสบความสำเร็จต้องพับผ้าห่มจริงๆเหรอวะ คนพับคนที่ประสบความสำเร็จก็อาจจะมีแม่บ้านมาพับผ้าห่มให้ก็ได้ถูกป่ะทำไมต้องพับผ้าห่มให้ตัวเอง
อืมอืม อืม
แต่จริงๆแล้วแก่นของมันข้างในความหมายเขาก็คือว่าให้เราสร้าง reward เล็กๆให้กับตัวเอง ก็จะพับผ้าห่ม จะล้างจาน จะเอาแก้วน้ำตอนเช้าที่กินไปล้างไปเก็บ
อืม
มันก็เป็นการสร้างวินัยของตัวเอง แต่ว่ามันแล้วแต่วิธีการที่เขาจะพูดให้เราฟังแหละว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ
อืม
แต่บางคนรู้สึกว่าไอ้การบอกเป้าหมายกับคนอื่น เช่นบอกว่าจะลดน้ำหนักสิบโลให้ได้นะ มันคือการ commit มันคือการสร้างสัญญา
อืม
มันคือการกดดันตัวเองแบบนึงนะ
อืม
ว่าฉันจะต้องทำให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบขายขี้หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความตายตัวหรอกว่าจะต้องบอกหรือไม่บอก
เนี่ยจากที่พี่ณัฐพูดเนี่ยเราก็จะเห็นถูกป่ะว่ามันคือความกดดันซึ่งความกดดันเนี่ยมันก็ส่งผลต่อคนคนละรูปแบบกันถูกป่ะเออกับคนคนหนึ่งมันอาจจะเป็นแรงผลักดันให้เขาทำสิ่งที่เขาต้องการให้สำเร็จได้แต่กับอีกคนหนึ่งมันมันอาจจะเป็นส่งผลตรงข้ามก็คืออาจจะทำให้เขาไม่สามารถทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำได้เลยนั้นเนี่ยเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งสำคัญว่าเราต้องรู้จักตัวเองว่า
อืม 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 อืม
เราอ่ะมีการตอบสนองกับสิ่งใดๆยังไง
อืม
ดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยจะชอบพูดว่าต้องมีสตินะรู้จักถามตัวเองว่าตอนนี้เราเป็นไงเราไปถึงไหนแล้วเพราะว่าการที่เรา copy หรือเอาวิธีของคนอื่นมาใช้อะมันไม่ใช่ว่าจะได้ผลดีเสมอไปดังนั้นมันอยู่ที่การตีความด้วยและก็ต้องหัดมีความยืดหยุ่นแต่คือมันจะหยุ่นมากไปมันก็ไม่ดีถูกป่ะแต่มันจะตึงกันไปก็ไม่ดีคือสุดท้ายแล้วพี่ก็จะเป็นแบบจะย้อนกลับมาที่สิ่งที่พี่ยึดถือเนาะก็คือทำอะไรก็ได้ขอให้ทำให้อย่ามากไปและอย่าน้อยไปขอย้ำอ่ะอันนี้พี่ว่าสำคัญมากแต่ก็ไม่ใช่ว่ายืดหยุ่นจนไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม อืม ซึ่งการรู้จักตัวเองในที่เนี้ยก็ต้องเป็นการที่รู้ว่าตัวเองต้องการผลงานระดับไหนด้วยนะ
อืม
คืออย่างที่บอกว่าบางคนอ่ะก็แค่แค่ทำงานเสร็จก็ถือว่าโอเค
อืม
บางคนอยากทำงานระดับชั้นครู อยากทำงานระดับเป็นตำนาน
Master Masterpiece เออ
มาเออซึ่งแบบถ้าเราไปเอาตัวนั้นเป็นบรรทัดฐานเราไม่ตายหรอ
อืมถูก
เราไม่เราไม่หวดตัวเองจนเรากลายเป็นบ้าไปเลยหรอ
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยปุ๊บนึกถึงเลยนึกถึงแบบว่าน้องหลายๆคนเลยว่าแบบเนี่ยไปฟังคนที่แบบว่า work hard มากๆอันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นเนาะ
อืม
work hard มากๆมีเป้าหมายว่าอยากจะสอบติด พี่พี่ไม่อยากก่อให้เกิดดราม่าแต่ว่าอันต้องยอมรับว่าแพทย์จุฬาคือคณะอันดับหนึ่งในประเทศที่คะแนนสูงที่สุดณตอนนี้ณตอนนี้นะครับ
อืม ในกลุ่มหมอแล้วกันนะ
ในกลุ่มหมอเออคือคะแนนสูงที่สุดเลยก็คือเหมือนกับว่าไปนั่งฟังคนที่อยากเข้าแพทย์จุฬามาแล้วแล้วเข้าได้แล้วเนาะแต่ว่าเหมือนกับไปมองวิธีการทำของเขาแล้วก็มากดดันตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะต้องเป็นแบบนี้ให้ได้ทั้งที่ในความเป็นจริงอ่ะเราอาจจะไม่ได้แบบ
อืม อืม
อยากจะถึงจุดๆนั้นบางคนอาจจะแบบโอเคขออันนี้ยกตัวอย่างที่เหมือนกับพี่เคยรู้จักมานะครับก็คือเหมือนกับว่าขอติดแพทย์ก็พอแล้วแต่ดันไปยึดวิธีการทำของคนที่จะเข้าแบบแพทย์จุฬาคือเป็นอันดับหนึ่งของประเทศมามันก็ไม่
อืม
work ป่ะอันนี้อันนี้อันนี้สำหรับพี่นะมันก็ไม่ work เพราะว่า
เห็นไหมแต่ว่าพี่เองกลับเห็นต่าง
อ่า
ตรงที่ว่าพี่กลับรู้สึกว่าก็คนเราก็ฝันให้เต็มที่ทำให้เต็มที่เช่นฝันให้ว่าจะเอาหมอจุฬาแต่ว่าติดหมอก็พอแล้วคือเห็นปะว่าหลักการพูดไม่ใช่พี่ไม่เห็นด้วยกับพี่แม็กนะแต่พี่แค่จะบอกว่าเวลาเราฟังอ่ะเราก็จะวิธีที่พี่จะแนะแนวหรือไกด์เด็กพี่ก็จะบอกว่าเออถ้าอยู่อยากติดหมออยู่ก็ลองทำตัวตัวเองอยากติดหมอจุฬาดูสิ
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าติดหมอที่ไหนก็เอาแล้ว ก็ได้
อืมอืมอืม
อืม คือเนี้ยตรงนี้คิดว่าเป็นความยืดหยุ่นแบบนึง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่แม็กพูดอาจจะเป็นคนที่ไม่ยืดหยุ่นเลยก็คือ คือเราต้องรู้นะว่าธรรมชาติของเรา มันก็วิ่งกลับไปที่ know yourself อีกเหมือนกันว่า สุดท้ายแล้วอะเราอะไปอ่านชีวิตเขามา เรารู้ไหมว่าที่ผ่านมาชีวิตเขาอะเขาเคยเก็บแต้มบุญมามากน้อยแค่ไหน
คือคือต้องอธิบายก่อนว่าแต้มบุญไม่ใช่ทำบุญมาเยอะนะคือเดี๋ยวน้องจะเข้าใจผิดว่าคำว่าแต้มบุญก็คือแบบว่าดวงดีสว่างไม่ใช่นะแต้มบุญคือเหมือนกับสิ่งที่เขาเก็บสะสมมาในอดีตบางคนนี่คือเหมือนกับยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆบางคนน่ะเริ่มอ่านบทความภาษาอังกฤษตั้งแต่มหนึ่ง
เออ ถวายสังฆทาน อืม อืม อืม
กับอีกคนนึงก็คือไม่เคยอ่านเลยเพิ่งมาเริ่มท่องศัพท์แบบง่ายๆตอนมหก
บางคนยังเปิดดิกไม่เป็นเลย
เออ อันนี้เรียกว่าไม่มีแต้มบุญ แต่ว่าคนที่แบบว่าเริ่มตั้งแต่ตอนเร็วๆอะครับ คือเหมือนกับเริ่มอ่านบทความ เริ่มอ่านหนังสือพิมพ์แบบง่ายๆ อันนี้เรียกแต้มบุญเยอะ
อืม
เออ น้องจะได้เข้าใจตรงกัน
อืม
ครับ
สุดท้ายแล้วเราต้องเอามายืดหยุ่น ยืดหยุ่นในที่นี้คือยืดหยุ่นรับคำพูดคำสอนคำแนะนำ
อืม
มาปรับใช้กับตัวเอง
อืม
เป็นตัวเราห้าสิบเป็นลองทำตามคนอื่นห้าสิบ
อืม
ก็ได้ หรือจะเป็นหกสิบ สี่สิบสัดส่วนแล้วแต่น้อง
อืม
แล้วแต่คนฟัง แต่ว่าเราก็ค่อยๆ คือมันไม่มีทางที่จะเจอคำแนะนำที่มันดีกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปะ
ถูก มันก็มีหลายแบบอะเนาะ แต่ละคนเขาเวลาเขาพูดมาเนี่ยโอ้โห
อื ม
บางคนเหมือนเหมือนกับอยู่คนละจักรวาลกันเลยด้วยซ้ำอะแต่ดันได้ผลลัพธ์เหมือนกันเออ
แต่อยาก เออแต่อยากจะบอกว่าความทุกข์มากๆเลย คือการไปยัดตัวเองซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมเข้าไปอยู่ในวงกลม
อืม
หรือยัดตัวเองซึ่งเป็นวงกลมเข้าไปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมของใครก็ไม่รู้ซึ่งอย่างที่เราพูดไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่าความสำเร็จมันไม่ได้มีรูปทรงเดียว
อือฮึ
มันไม่ได้มีทางเดียว
อืม
มันไม่ได้มีสีเฉดเดียว
อืม
ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะ เราจะมองมันยังไง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอย่าเอา อย่าเอากรอบของใครมาครอบตัวเรา แล้วก็อย่า อย่าเอาตัวเราไปมุดเข้าไปในกรอบของใคร
แล้วก็อย่าไปกรอบคนอื่นด้วยอีกอย่างหนึ่ง
อืม ถ้าเกิดพูดกลางๆเอาไว้ มันก็เหมือนไม่ทำให้มันได้ ได้เดินหน้าเนาะ ก็อยากจะบอกว่ารับคำแนะนำมา
อืม
เราคิดก่อนว่าเหมาะกับตัวเราหรือเปล่า มันก็จะวิ่งกลับไปที่ know yourself แล้ววันนี้สิ่งที่จะเสริมให้ต่อก็คือพอเรา know yourself แล้วปั๊บเนี่ย มันไม่มีทางหรอกที่เราจะแสวงหาความรู้ด้วยตัวคนเดียว
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
มันก็ต้องมีการ acquire ก็คือรับความรู้จากคนอื่นมาบ้าง
อืม
ถูกไหม รับประสบการณ์ รับคำแนะนำคำสอน คำตักเตือนจากคนอื่นมาบ้าง แม้มันไม่น่าฟัง แต่ก็ควรฟัง
อืม
และมันไม่น่าทำบ้าง
แต่ก็ควรลองทำ
อืม ถูกไหม เพราะว่าถ้าเราอยากจะดีขึ้นในทุกๆวันอะเนาะ
ใช่
มันก็ต้องเจอของที่ของใหม่ของยากของท้าทาย
ใช่
นะครับ ทุกอย่างต้องอาศัยสองสิ่งกำกับก็คือ หนึ่งก็คือรู้จักตัวเอง แล้วก็สองมีความยืดหยุ่น
อืม
บางอย่างเราอาจจะบอกเพื่อคอมมิตตัวเองก็ได้ บางอย่างเราจะไม่บอกก็ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันอาจจะกดดันตัวเองมากไปถ้าไปบอกแล้ว
อืม
อาจจะต้องเปลี่ยนแผนไปเปลี่ยนแผนมา ทำให้เรา เหนื่อยอะวิ่งไปวิ่งมาบางครั้งก็สับสนนะ เปลี่ยนแผนไปเปลี่ยนเป้าหมายมา move on เป็นวงกลมอะเออแบบอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ที่เดิมแต่บอกว่าเหนื่อยมากเลย
สุดท้ายก็คือเรารับข้อมูลมารับแล้วคิดคิดก่อนว่าเฮ้ยสิ่งนี้เหมาะกับตัวเราไหมเราไม่จำเป็นถูกป่ะว่าต้องเอาทุกข้อมูลที่เราได้รับมา
อืม
เอามาใช้กับตัวเราเราก็ต้องคิดอะไรที่มันเราคิดว่าดีเราก็เอามาลองใช้ดูซึ่งจริงๆสุดท้ายมันอาจจะไม่ได้ดีกับตัวเราก็ได้ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ดีอ่ะก็โยนมันทิ้งไปแล้วอย่าเอาเอามันมาเหมือนกับรกสมองเราครับ
อืม อืม อืม
อย่างพวกเราสองคนเนี่ยไม่เคยบังคับนะว่าต้องทำแบบนี้
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วแต่ละคนก็มีแบบฉบับของตัวเองถูกป่ะทุกทุกคนก็เลือกได้ว่าตัวเองจะเป็นยังไงจริงๆอย่างที่เพชรพูดพี่ชอบมากเลยนะก็คือลองทำสิ่งที่ยากดูบ้างหรือว่าลองทำสิ่งใหม่ดูบ้างพยายามออกจากกรอบเดิมๆของตัวเองดูบ้างแล้วเราเราเราจะเจออะไรใหม่ๆเนี่ยอันนี้คือก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำอยากจะแนะนำเลยจริงๆนะครับ
อืม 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 กลับไปคิดดูว่าเรามันเหมาะกับตัวเราหรือเปล่า ก็แค่นั้นแหละ
ครับ
นะครับ วันนี้หวังว่าจะได้รู้จักตัวเองและถามตัวเองมากขึ้นว่า เออ เราเป็นคนยังไงและอะไรที่เราจะลองรับเข้ามาแล้วลองเอามาพัฒนา
อืม อืม
ลองมาใช้ให้ชีวิตเราดีขึ้นบ้าง ก็ลองฝากกลับไปคิดดู
ครับ
แล้วเจอกันใหม่กับช่อง Syntax Online รายการที่ไม่ยังไม่มีชื่อ
อย่าลืมนะครับน้องๆถ้าเกิดคนไหนคิดชื่อได้ก็รบกวนคอมเมนต์ไปนิดนึงแล้วก็
อืม
สำหรับคนที่เหมือนกับมีความคิดเห็นยังไงก็อยากจะให้คอมเมนต์คุยกันเนาะพี่กับพี่ณัฐได้อ่านทุกคอมเมนต์แน่ๆดังนั้นเนี่ยไม่ต้องอายไม่ต้องเขินบางทีเนี่ยอาจจะมีเพื่อนๆของน้องอยากรู้ในสิ่งที่น้องอยากรู้ก็ได้นะครับผม
อืม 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 ก็ก็เต็มใจรับฟังที่จะไม่ตัดสินว่ามันถูกหรือผิด
ครับ
ครับ โอเค งั้นก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ไว้เจอกันเทปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ